สวัสดีครับสวัสดีพี่พี เอฟ ซี ลุงป้านาทุกทุกท่านกันด้วยนะครับอยู่กับผมเบิร์ดเดินป่าล่าผีนะครับพี่พี่ก็ในวันนี้เนี่ยเราจะมาทำบ้านเล็กๆน้อยๆให้ผมและองค์หญิงนะพี่พี่นะซึ่งเป็นกระต๊อบเล็กๆนะให้เราอยู่กันก่อน นี่ก็เป็นไม้ที่เราเนี่ย ฟันกันมานะครับพี่พี่ครับซึ่งเดี๋ยวเรานะครับพี่พี่จะสับฟางนะทำเป็นบ้านไม้ไผ่ธรรมดานะพี่นะหลังคาก็เป็นหลังคาสังกะสีปกตินะครับพี่เพราะว่าไม่ได้มีเงินเยอะขนาดนั้นนะครับพี่ๆครับก็โอเคนะเดี๋ยวผมเนี่ยขออนุญาตนะครับทำฟางไม้ไผ่นะครับพี่ๆครับองค์หญิงดีใจไหม องค์หญิงก็คืออยากได้กระต๊อบเหมือนกันนะพี่ๆนะ จะได้แบบเป็นครอบครัวใช่ไหมองค์หญิง ก็โอเคนะครับพี่ๆก็เป็นกำลังใจให้ผมและองค์หญิงด้วยนะพี่เดี๋ยวเราเนี่ยไปสับฟางกันเลยดีกว่านะครับ
ละหนูละตัว ละตุ
พาเลยซุยด่า
เราเราชื่ออะ บูเด ป๊าป๊าโล
กดนั่นเลยมั้ย
เอ้ย
มันก็ดูปีน่ะมีไหนแล้ว
เอ้ย มันมันไม่น่าพอดูหน่อยดิ ยี่ยี่
เอากันรอบ
แม่ไม่เคยดูหน่อย ได้ยัง
แล้วก็ยังไม่ต้องพา ไป เอาไปโยนลงน้ำไปเลยนะ ยังไม่ต้องเอาไม่ต้องผ่าครึ่งนะจ๊ะนะ
โอ้กาของเล่นทุกถามเนี่ยมาดูดิ
ไปแล้วไปไป
นี่
ไปแล้ว พูดแตกแป๊บเลยกู ดูเลย นี่นะพี่พี เอฟ ซี ตอนนี้ก็ได้แผ่นหนึ่งแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะฟันตาล่างมันออกให้หมดนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะเอาไปแช่ตรงลำธารนู้นนะพี่พี่นะ เพราะว่าถ้าไม้เหม็นเนี่ย มอดจะไม่เข้ามา กวนไม้นะครับทำให้บ้านเนี่ยอายุยืน นะครับพี่ครับใช้อยู่ได้นาน นะครับพี่นี่ก็เป็นเป็นภูมิปัญญา ของชาวบ้านนะครับพี่ ก็ใช้กันมานานนะ ก็โอเคนะพี่ เอฟ ซี เดี๋ยวเรา ทำ ไปเรื่อยๆนะเพราะว่าไม้เนี่ยยังเหลือกองมันเลอะเลยนะพี่ เอฟ ซี ดู อันนี้เพิ่งได้แผ่นเดียวนะครับได้แผ่นเดียวนี่ อุ้ยสู้ครับพี่พี่ ผมบอกเลย อันนี้ก็ดีนะครับมีพ่อผมกับเพื่อนเลิฟมาช่วยนะ สองคนนี้ก็มาช่วยนะครับไม่ได้มาเอาตังค์นะมาทำงานเอาหน้านะครับ <laughs> โอเคพี่ขออนุญาตทำให้เสร็จก่อนนะครับ ก็หวัดดีนะครับพี่ๆอยู่กันเช้าวันใหม่ซึ่งในวันนี้ผมมาในตัวเมืองเพื่อจะซื้อไม้นะครับยูคาหรือไม้สนนะไปทำบ้าน ผมและองค์หญิงนะครับผมไม่ได้มา อวดร่ำอวดรวยนะพี่ๆผมมาอัปเดตเฉยนะครับก็ในวันนี้เนี่ย เดี๋ยวเราไปดูไม้กันนะ หนึ่งเลยที่ทำไมผมถึงต้องมาซื้อไม้ในป่าเยอะแยะผมไม่อยากทำลายป่าแล้วนะครับพี่ๆครับป่าบ้านเราเนี่ยมัน เหลือน้อยลงทุกทีทุกทีแล้วนะครับพี่ๆถ้าผมเนี่ยไปตัดไม้ในป่ารับรองได้เลยว่าไม่ใช่น้อยๆแน่นอนนะครับพี่ๆครับผมเลยมาซื้อเอาในเมืองดีกว่านะครับพี่ๆโอเคเดี๋ยวเราซื้อกันเสร็จเนี่ยเดี๋ยวเราเดินทางกลับบ้านกันนะครับพี่ๆฝากเป็นกำลังใจผมและองค์หญิงด้วยนะครับ อัปเดตบ้านตอนนี้นะครับทุกคน ก็ได้เป็นรูปเป็นร่างแล้วนะ ขึ้นโครงอะไรเสร็จหมดแล้วนะครับ นี่ก็เป็นซิงค์ล้างจานนะครับ ทำแบบ กระเลี่ยงกระเลี่ยงเลยนะพี่ๆนี่ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างละ ก็มี ทีมงานมาช่วยนะครับแล้วก็พ่อช่วย นะครับ นี่นะครับเราจะคอยอัปเดตเรื่อยๆนะครับ ก็มีเทรนเนอร์มาช่วยด้วยนะครับ นี่นะครับโอ้โหคือสวยแต่ว่าถุงหลังคาเนี่ยคือยังไม่ได้ทำอะไรนะพี่ๆส่วนฟางอะไรเนี่ย ผมก็ไปแช่น้ำหมดละ นี่นะ ฟางไม้ไผ่นะครับพี่ๆนี่นะครับ แล้วก็ตรงนู้นอีกนะ ตรงนู้นก็จะเป็นส่วนที่แช่น้ำกันมอดนะครับพี่ๆครับมันเหม็นแล้วมอดไม่เกาะต้องมาพึ่งแดดอีกรวมๆก็ได้อยู่นะพี่ๆนะ เดี๋ยวไงก็จะอัปเดตเรื่อยๆนะครับพี่ๆ เอฟ ซี ครับ ตอนนี้เนี่ย เสร็จแล้วนะครับโครงเหลือแต่หลังคาตอนนี้ฝนก็กำลังจะตกด้วยนะครับ นี่นะตอนนี้เดี๋ยวจะปลูกฝ้าละอันนี้เป็นส่วนนั่งเล่นหน้าบ้านนะครับพี่ ตรงนี้ก็จะเป็นโรงครัวนะ ตรงนี้ก็เป็นซิงค์ล้างจาน นะครับ แล้วก็นี่ตรงนี้จะต้องเสริมอีกตัวหนึ่งเป็นไม้ค้ำ รวมๆก็สวยนะพี่ๆ เดี๋ยวเอาไม้ฟางมาปูเรื่อยๆนะ ดีมีน้องๆมาช่วยแล้วก็มีเพื่อนมาช่วยนะครับพี่ๆ นี่ฟางปู แล้วก็เรือหลังคาอย่างเดียวก็ รู้เรื่องนะพี่ๆสังกะสีก็อยู่นู่นนะครับ แล้วก็มีคนนี้มาช่วยนะพี่ๆ โอเคพี่ๆครับเดี๋ยวจะอัปเดต เรื่อยๆนะครับ
ทันละ
หนึ่งสองสาม ก็พี่พี เอฟ ซี ครับตอนนี้เนี่ยขึ้นโครงหลังคาข้างบนแล้วนะ กลายเป็นรูปเป็นร่างคำว่าบ้านแล้วนะครับ ได้ป่ะบ่ะ เดี๋ยวพลามึงไงนะมึงต้องปาดออกหน่อยนึงตรงนั้นอะ
น่ะ
ตรงข้างนี้
ป้าทำไม ติดเลย
นี่นะ พี พี เอฟ ซี ดู
อาปากถ้าพูดป้าบ่าอยู่หน้าลง
แค่แค่กันเนี่ยน้องอมวย
ตีเลยนะ
แป๊บนึง อือหือ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับพี่พี เอฟ ซี ครับ พอใครเชือกเนี่ย
ใครบ้าแล้วกูเอาไม้อันนี้ไปละกูไม่ได้เอาอันนี้
มึงเอาที่จะตีดิ อ๋อเพราะสามสิบอยู่นี่ ขายไหม อืม ด่านไม่ออกแล้วมั้ง
ออกอยู่ ไม่น่าจะออกแล้วแหละโดนไปหลายตัวแล้วอะ สี่ตัวแล้ว
พอต้องไปดันตรงไอ้บาส
นี่นะใช่ป่ะ
ก็ตอนนี้เนี่ยน้องบาสกำลังเป็นช่างไม้มืออาชีพอยู่นะ ไม้ที่ส่วนเกินเนี่ยน้องบาสจะเป็นคนตัดทิ้งนะครับ นี่ก็เป็นกรรมกรของผมนะครับช่างเล็กนะครับ ทำบ้านประสบการณ์โชคโชยนะ ทำบ้านล้มมาสามหลังเองนะครับ เจ้าพระ
พอแล้ว เออต้องหัวมือ
ได้นะเท่ากันนะพี่
ฮะ ไม่วัดอ่ะ
เขาลองไปดันต้นนั้นออกดีออกอ่ะ ก็ พี เอฟ ซี ครับตอนนี้เนี่ยโครงหลังคาก็
เที่ยว
ใกล้บรรลุธรรมแล้วนะครับ ใกล้เสร็จละ
เอาตัวเอา
ฝั่งนี้นะใกล้เสร็จแต่ฝั่งนู้นยังไม่เสร็จนะครับ
อุ้ยแบบพี่ดาวี
ต้องรอดู
ต้อง
แต่ถ้าเสร็จแล้วเนี่ยรับประกันความสวยนะครับ
ตอนนั้นผัดทอดอย่างนั้นเดี๋ยว
ว่าไม่แพ้องค์หญิงแน่นอนความสวยของบ้าน
ฟ้านี่สูงเนาะ ฟ้าสูง
อ่ะเท่าไหร่นั้นอะ
ยาวอยู่
โอเคเอ๊ะ ก็ บ้านก็ยังไม่ได้เซ็ตตัวดีนะพี่ๆนะก็อาจจะสั่นนิดๆหน่อยๆก็ไม่เป็นไรนะครับถ้าล้มก็เดี๋ยวทำหลังใหม่เอา <laughs> เฮ้ยพี่ทำอะไร โอเคนะครับพี่ๆเดี๋ยวจะอัปเดตเรื่อยๆนะฝากติดตามไว้ด้วยนะครับ
อันนี้ไปของอันเนาะ
เรือนหอของ
อาบัว
องค์หญิงเมืองลับแลนะครับพี่ๆ
ไอ้บัวตียัง
สวัสดีกันในยามเช้าด้วยนะครับพี่ๆไม่เช้าละคือไปซื้อของมานะ ตอนนี้เริ่มเป็นรูปเป็นร่างคำว่าบ้านแล้วนะครับ นี่นะครับ เอฟ ซี เราจะถ่ายอีกมุมหนึ่งนะ นี่นะครับพี่ๆเขาโค้งหลังคาเริ่ม ได้ที่ได้ทางแล้วนะครับ นู่นองค์หญิงนะ ก็ พี พี เอฟ ซี ตอนนี้คือบ้านของผมเนี่ย ใกล้เสร็จแล้วนะครับ องค์หญิงก็ ดีใจไหมท่าน นี่นะแกมายืนดูงานเลยนะครับ แผ่นฝ้าก็ปูแล้วนะครับพี่ๆนี่
ป๊าใส่ลงให้หนูบังเด็ก
สวยมากนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องนอนนะครับพี่ๆนู่นก็น่าจะทำเป็นไม่หิ้งพระก็ที่วางทีวีทีวีนะ พี่ๆห้องครัวอยู่นู่นนะครับ ตู้ก็อยู่นี่นะ ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวจะอัปเดตเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็กำลังขึ้น หลังคาต่อนะครับนี่นะ ใกล้เสร็จแล้วนะครับ ก็ พี พี เอฟ ซี ตอนนี้คือบ้านของผมเนี่ย ใกล้เสร็จแล้วนะครับ องค์หญิงก็ ดีใจไหมท่าน นี่นะแกมายืนดูงานเลยนะครับ แผ่นฝ้าก็ปูแล้วนะครับพี่ๆนี่
ป๊าใส่ลงให้หนูบังเด็ก
สวยมากนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องนอนนะครับพี่ๆนู่นก็น่าจะทำเป็นไม่หิ้งพระก็ที่วางทีวีทีวีนะ พี่ๆห้องครัวอยู่นู่นนะครับ ตู้ก็อยู่นี่นะ ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวจะอัปเดตเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็กำลังขึ้น หลังคาต่อนะครับนี่นะ ใกล้เสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็ตีหลังคาข้างบนเสร็จแล้วนะครับ พี พี เอฟ ซี คุณพ่อก็ขึ้นมาช่วยด้วยนะ เดี๋ยวขึ้นไปดูกันนะ นี่ นี่นะครับ สุดยอดมาก โอ้ สวยงามจัดเลยนะครับ นี่วิวหลังบ้านนะครับ นู่นเป็นป่าหลังบ้านของแท้นะ สวัสดีครับสวัสดีในยามค่ำคือเพิ่งมีเวลา พักผ่อนนะครับ หลังจากที่ทำงานกัน มาหลายวันนะครับจะครบ สองอาทิตย์แล้ว บ้านก็ยัง ไม่คืบหน้าไปไหน นะครับ องค์หญิงก็อยู่นี่นะ นี่ บ้านของผม องค์หญิงก็นอนไกวเปดู โทรศัพท์เล่นตรงนี้นะครับเป็นไงบ้างครับองค์หญิง องค์หญิงมาเก็บกวาดแล้วเหรอ ก็ มือถือขององค์หญิงนะครับ นี่ดูบ้าน สวยงามมากนะครับพี่ๆ โอ้ สะอาดหมดแล้วนะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจพวกผมด้วยนะครับพี่ๆผมชอบโซนนี้ที่สุดแล้วนะไว้ต้อนรับ พี่ พี เอฟ ซี นะถ้าไม่รังเกียจกันมาเที่ยวได้นะครับ พี เอฟ ซี มีที่นั่งเล่น หน้าบ้านนะครับนี่ก็เป็นราวกัน รู้ผมตกนะ โห นี่นะครับอันนี้เรากันเป็นฝ้า ก็มี ของของเครื่องใช้ นะครับพี่ๆโอเคเดี๋ยวอัปเดตเรื่อยๆนะครับ ก็สวัสดีพี่พี เอฟ ซี นะครับตอนนี้เนี่ยบ้านของผมเนี่ย เสร็จแล้วนะครับพี่ๆเดี๋ยวผมเนี่ยจะให้ดูกันนะว่าลักษณะบ้านโดยรวมเนี่ยเป็นแบบไหนนะครับค่อนข้างที่จะสมบูรณ์แบบนะครับพี่ๆแต่ตอนนี้เนี่ยต่อเติมขึ้นมานิดหน่อยนะจากการใช้งานมาประมาณ สองสาม วันก็รู้แล้วว่าตรงไหนควรจะต่อเติมอะไรยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูกันนะพี่ๆก็จะเป็นโซนในบ้านโซนกินข้าวนะครับจะอยู่ด้านนี้นะ พี่ๆนี่ก็จะเป็นทำอาหารนะครับ นี่นะครับพี่ๆ นี่ก็คือตู้เย็น นะครับไม่มีอะไรนะพี่ๆในตู้เย็น องค์หญิงก็ขึ้นมาแล้วนะ นี่นะครับ ไม่มีอะไรนะพี่ๆนู่นก็จะเป็นห้องนอนแต่ผลไม้เนี่ย เต็มเลยนะครับท่านชอบมะม่วงก็เลยไปจัดมาให้ลังหนึ่งเลย นี่ก็จะเป็นโซน ห้องนอนนะครับ นี่นะพี่ๆโดยรวมก็ประมาณนี้นะ ก็เดี๋ยวจะไปถาม ท่านหญิงกันนะ ว่ารู้สึกยังไง ท่านรู้สึกยังไงบ้างครับ ดีใจไหม ก็อย่าลืมซักเสื้อผ้าให้ท่านด้วยนะนี่ก็เป็นเสื้อของท่านองค์ราชาเขา เมื่อคืนมานี่นะฝนตกหนักนะครับพี่ๆทำให้ต้องให้เปลี่ยนเสื้อผ้าใหม่เสื้อผ้าท่านก็อยู่นี่นะ ก็โดยรวมก็โอเคไหมครับท่าน ท่านชอบไหม องค์หญิงก็ชอบนะ นี่ก็จะเป็นโซนหน้าบ้านนู่นก็หิ้งพระผมนะครับ เป็นถ้วยเล็กไหล นะครับพี่ๆ ก็โดยรวมประมาณนี้นะครับพี่ๆเดี๋ยวจะไปดูมุมกว้างกันนะ อืม โดยรวม มุมกว้างก็จะประมาณนี้นะครับ อืม นี่นะครับ สวยนะพี่ๆโอเคนะครับ จะมี ประมาณนี้นะพี่ๆนะส่วนใครที่ชอบ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องปิดไปแต่เพียงเท่านี้ในคลิป อี พี นี้นะผมใช้เวลาถ่ายเนี่ยเป็นเดือนเลยนะพี่ๆนะคลิปนี้เป็นคลิปที่นานที่สุดแล้วนะครับ โอเคครับพี่ๆไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ผมขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยยังก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ